สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับมีดยุคต้นนะครับ ซึ่งเป็นมีดยุคแรกๆที่มีการจัดสร้างนะครับ ก็จะมีมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ มีดยุคต้นหรือมีดยุคแรก ซึ่งจริงๆแล้วมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์มีมานานมาก ตั้งแต่หลวงพ่อท่านเริ่มมีการปลุกเสกวัตถุมงคลของวัดเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างมีดเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น มีดสาริกาจิ๋วหนึ่งนิ้ว มีดสาริกา หนึ่งจุดห้า นิ้ว มีดปากกา สองจุดห้า นิ้ว มีดสามนิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้วนะครับ เพราะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยทางวัดจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆภายในวัด เช่น ค่าน้ำค่าไฟ ซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างภายในวัด หลวงปู่ท่านจึงได้เริ่มมีการจัดสร้างวัตถุมงคล และปลูกเสกเพื่อจำหน่าย หาปัจจัยมาเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในวัด วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง ก็จะมีสีผึ้ง ปลัดขิก ตะกรุด เบี้ยแก้ ผ้ายัน เสื้อยัน นางกวัก มีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆ ซึ่งบางอย่างเนี่ยท่านได้ไปซื้อมาจากตลาดพยุหะ แล้วนำมาปลุกเสกเองก็มี แล้วก็นำเอาใส่ตู้วัด มีดหมอก็เช่นกันนะครับ บางชุดเนี่ยสั่งช่างประจำตอกแล้วไปรับมา บางชุด บางรุ่นก็ซื้อสำเร็จ หรือที่เรียกว่ามีดตลาด เนื่องจากการตอกมีดแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เวลา อาจไม่ทันต่อความต้องการ ในบางครั้งนะครับ แต่เราๆท่านๆเนี่ยสามารถแยกลายตอกของแต่ละช่างได้นะครับ ถ้ามีความชำนาญว่าลายไหนเป็นลายของมีดตลาด แล้วก็ลายไหนเป็น ฝีมือเชิงช่าง ที่ระบุได้นะครับ เป็นที่นิยมแล้วก็หายาก เพราะถ้าจะเท้าความในด้านฝีมือเชิงช่างตั้งแต่แรกเริ่มจริง ก็จะมีช่างใบ ช่างหลวงพิโทน ช่างทอง ตามที่ได้ข้อมูลมาจากหลวงปู่และก็คณะกรรมการ ต่อมาจึงมีช่างธนัชชัย ช่างต้นอ้อ ช่างยิ่ง และก็ช่างพีท ซึ่งแต่ละช่างก็จะมีฝีมือและก็เอกลักษณ์ของการตอกลายมีดเนี่ย นะครับ ตอกชื่อนะครับแตกต่างกันออกไป แต่สามารถดูและแยกลายต่างๆได้ ดังนั้นมีดยุคต้นเนี่ยจึงมีน้อยคนนะครับที่เล่นหากัน เหตุเพราะบางท่านเนี่ยกลัวนะครับ กลัวว่าจะไม่แท้แล้วก็ดูไม่เป็น เนื่องจากไม่มีโค้ด ในการชี้จุดบอก แต่อย่าลืมว่าสมัยก่อนนะครับมีดของหลวงพ่อเดิม ก็ไม่มีโค้ดเช่นกัน เขาแยกการดูเก๊แท้ได้นะครับ โดยเขาแยกจากฝีมือเชิงช่าง ด้วยความชำนาญ นะครับ เอกลักษณ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบของมีดนะครับ จึงมีคำว่ามาตรฐานสากล มีดหลวงพ่อพัฒน์ก็เช่นกันครับ เราเลือกเก็บได้นะครับ อันไหนที่แท้นิยมแล้วก็หายาก เราก็ค่อยๆเก็บเอานะครับ หลายท่านเนี่ยดูเก่งแล้วก็มีความชำนาญ จึงเลือกเก็บสะสมไว้เยอะนะครับ เพราะมีดยุคต้นบางชุดเนี่ยจะหายากมาก และยังจัดสร้างน้อยมากอีกด้วยนะครับ ส่วนมีดที่นำมาเสนอเนี่ยเป็นมีดช่างประจำวัดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลายตอกของชรัชชัยยุคต้นเลยนะครับ ดูจากลายตอกชื่อนี่นะครับ ดูง่ายนะครับ ส่วนมีดใบทองเหลืองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่างหลวงพี่โทนนะครับ ตอกมาถวายหลวงพ่อนะครับ เนี่ยครับ มีดยุคต้นเนี่ยถือว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับ เหล็กตีร้อนหมื่นค้อนนะครับ ตีด้วยความอุตสาหะ กว่าจะได้มีดหมอมาเนี่ยแต่ละเล่มนะครับ ใช้เวลานานนะครับ จะแตกต่างจากมีดตลาดแน่นอนนะครับ มีดชุดนี้จึงเป็นมีดที่เจ้าของเดิมเนี่ยเก็บเก่ามาอย่างดีนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะนำมาแบ่งปันกันนะครับ ก็จะมี สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สาม นิ้วนะครับ ในราคาที่ถือว่าเมื่อเทียบกับความหายากคลาสสิก แล้วก็การจัดสร้างเนี่ยที่กว่าจะได้แต่ละเล่มเนี่ยนะครับ ถือว่าราคาเนี่ยถือว่าราคาเบาๆเลยนะครับ มีมาแบ่งปันนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ด้ามและฝักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นศาลาหลังเก่าหลวงปู่เทศภาษาทะเลนะครับ ซึ่งหลวงปู่เทศเนี่ยท่านเป็นเจ้าตำรับมีดหมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงมีความเกี่ยวพันกันโดยตรงนะครับ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยไม้ที่นำมาทำด้ามและฝักเนี่ยนะครับจึงมีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับสำหรับมีดยุคต้นนะครับ เราก็มีมาแบ่งปัน สาม รายการดังนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดปากกาใบ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นใบทองเหลืองนะครับ ยาวรวมประมาณ ห้า นิ้ว ตอกอักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ตอกชื่อหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงปู่เทศปราสาททะเล มีดเล่มนี้เนี่ยเป็นลายตอกของช่างหลวงพี่โทนนะครับ ซึ่งเป็นช่าง ที่ตอกถวายหลวงพ่อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วช่างหลวงพี่โทนเนี่ยนะครับ ก็จะตอก เป็น ใบทองเหลือง นะครับมาถวายหลวงพ่อยุคต้นๆนะครับ ซึ่งถือว่าหายากนะครับแล้วก็มีนักสะสมเนี่ย สอดแสวงหากันเยอะมากๆนะครับสำหรับสเปคแบบนี้นะครับ มีมาแบ่งปันแค่เล่มเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจ ก็ทักถามมาได้ นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็น มีดขนาดปากกาใบ สองจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นเหล็กตีร้อนหมื่นค้อนนะครับ สวยงามเลยนะครับตอกลาย เสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนะครับ ดูไม่ยากครับสำหรับมีดยุคต้นๆนะครับดูจากซอกจากร่องรอยการตอกเนื้อเหล็กนะครับดูไม่ยากเลยนะครับ ใครที่มีมีดหอฉันเนี่ยนะครับเอามาเปรียบเทียบได้นะครับ มีมาแบ่งปันอยู่ไม่กี่เล่มนะครับ เช่าเล่มไหนเนี่ยทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็น มีด ใบขนาดสามนิ้วนะครับ ที่จากนี้ก็จะเป็นนะครับมีดใบขนาดสามนิ้ว ยาวรวมประมาณหกนิ้วนะครับเป็นด้ามตัดนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ เหล็กตีร้อนหมื่นค้อนนะครับดูไม่ยากเลยนะครับใครที่มีมีดหอฉันเนี่ยนะครับ เอาเปรียบเทียบได้นะครับหรือหอระฆังก็ได้นะครับ หอฉันปีห้าเก้าหอระฆังปีศูนย์เนี่ยครับเอามาเปรียบเทียบเหล็กตีร้อนได้เลยนะครับ แต่ยุคหลังมาเนี่ยเป็น เหล็กตัดเอานะครับแล้วก็เอามาเจียแล้วก็มาตอกลายนะครับ เหล็กตีร้อนหมื่นค้อนต้องแบบนี้เลยนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงพ่อเทพสัตว์ทะเล นะครับ มีมาแบ่งปันอยู่ไม่กี่เล่มนะครับใครที่ชอบของเก่าของหายากคลาสสิกแท้ดูง่าย รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับ ช่องนี้ไม่มียัดของนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับมีดยุคต้นชุดนี้นะครับนอกจากหลวงพ่อท่านจะ เสกแล้วใส่ในตู้วัดเพื่อจำหน่ายให้บูชานะครับก็ยังนำไปแจกแม่ครัวผู้ที่ช่วยงานวัดต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางท่านเรียกติดปากว่ามีดแจกแม่ครัว นะครับ ผู้ที่ไปช่วยงานตอนนั้นนี่นะครับหลวงพ่อท่านไม่ได้มีปัจจัยในการว่าจ้างนะครับก็จะสมนาคุณ ผู้ที่ช่วยงานวัดต่างๆเนี่ยนะครับด้วยมีดหมอของท่านนะครับเพื่อที่จะ เป็นของดีนะครับ ไว้เป็นที่ ไว้สำหรับคุ้มครองป้องกันตัว นะครับถือว่า เป็นของดี นะครับที่ท่านให้ไว้นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับ ดังนั้นเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะครับที่ ช่วยงานวัดเนี่ยจึงมีมีด แบบนี้เนี่ยนะครับเก็บไว้เยอะนะครับแต่แถววัดเนี่ยนะครับ ดังนั้นมีดชุดนี้เนี่ยจึงเริ่มมีผู้ที่ ไปขอบูชามานะครับแล้วก็มีการ หมุนเวียนเปลี่ยนมือกันแล้วนะครับเป็นมีดที่มีอยู่ในรายการประกวดนะครับ งานประกวดเนี่ยรับทุกงานนะครับสำหรับมีดยุคต้นนะครับเหล็กตีร้อนหมื่นค้อนนะครับ ตีด้วยความอุตสาหะนะครับกว่าจะได้มาเป็นมีดหมอของหลวงพัดเนี่ยครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็รีบทักสอบถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นของหายากเช่นกันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นย่ามที่ระลึกพปม เป็นย่ามที่ออกวาระพิเศษ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ เก้าสิบเก้า ปี เมื่อปี หกสาม นะครับ โดยเนื้อผ้าเนี่ยใช้ผ้าไหมสวิตนะครับ สร้างวาระวันเกิดหลวงพ่อเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี หกสาม นะครับ ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับประมาณ ห้าสิบ ใบเท่านั้นเลยนะครับ สร้างแจกพระที่มาร่วมสวดในพิธีนะครับ ใบนี้ก็เป็นของพระอาจารย์เอนะครับ แล้วก็เป็นใบที่ใช้งานจริงนะครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับ ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้ขอบูชามานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ก็แบ่งปันมาให้ได้บูชานะครับ ซึ่งก็ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองด้วยนะครับสำหรับท่านนี้เนี่ยได้ไปใบนี้เป็นใบที่สามแล้วนะครับสำหรับของหลวงพ่อนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ย่ามของหลวงพ่อสวยๆแบบนี้เผื่อมีเข้ามานะครับ ก็ลองทักสอบถามมาได้เลยนะครับต้องมีแบบนี้เลยถึงจะเรียกว่าเด็ด อย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันทุกอาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องนี้เลยนะครับ พบกับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายในราคาแบ่งปัน แล้วก็ของแจกของแถมมากมาย มีเกมให้เล่นด้วย อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทางร้านของเรายังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ปีลึกๆ รวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ เพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ทุกๆคนนะให้มีความสุขความสบายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน